คำถาม นักเรียนจากโรมาเนียไปเรียนที่ฮังการี เรียนท่านอาจารย์ใหญ่ ท่านอาจารย์เคยได้อธิบายว่าไม่มีวิญญาณที่เป็นคู่กัน หรือสองวิญญาณจะมีชีวิตอยู่ร่วมกัน เมื่อเป็นเช่นนั้น พวกเราก็เข้าใจว่าเรื่องนี้ไม่มีความสำคัญ แต่ดิฉันขอถามท่านอาจารย์ว่ามีวิญญาณจำนวนหนึ่งที่มีผลกระทบกับอีกวิญญาณ หมายถึงมีวิญญาณจำนวนหนึ่งตลอดเวลามีความเกี่ยวพันซึ่งกันและกัน แล้วก็มีผลกระทบซึ่งกันและกัน สมมุติว่าวิญญาณนี้สามารถรวมเป็นหนึ่งเดียวกันกับวิญญาณอื่นในเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง และในปัจจุบันที่กำลังมีความเปลี่ยนแปลงบนโลกนี้ แล้วความเกี่ยวพันของวิญญาณและการรวมเป็นหนึ่งเดียวของวิญญาณสามารถเกิดขึ้นได้ด้วยการที่วิญญาณเหล่านั้นสามารถร่วมกันเพื่อร่วมชะตากรรมในช่วงลำบากยุ่งยากในอนาคต จะสามารถได้ไหม ขอให้ท่านอาจารย์อธิบายด้วย ขอขอบพระคุณท่านอาจารย์ คำตอบ อาจารย์ก็ได้อธิบายให้พวกเธอแล้ว ก่อนนี้ถึงปัจจุบันก็ล้วนพูดกันถึงมีวิญญาณดี มีวิญญาณไม่ดี วิญญาณเร่ร่อน วิญญาณรวมกันเป็นหนึ่งเดียว ดังที่รู้กันในการค้นคว้าทางด้านวิทยาศาสตร์ ตลอดเวลา3 ศตวรรษมานี้ ถ้าเราพูดถึงวิญญาณแล้ว นักวิทยาศาสตร์ด้านทางการแพทย์เขาก็บอกว่าเป็นโรคประสาท แต่พวกเธอไม่สามารถรู้ได้ว่านอกเหนือพลังงานจักรวาลที่พวกเราใช้กันนั้น มีเชื้อโรคอันร้ายแรง มีการทำลายที่ร้ายแรงมาก เข้ามาจู่โจมในร่างกายของพวกเรา ทำให้พวกเราเกิดความบ้าคลั่งได้ด้วยรูปแบบต่างๆ มีจำนวนหนึ่งก็ค้นคว้าได้ มีจำนวนหนึ่งก็ค้นคว้าไม่ได้ แล้วก็เดี๋ยวเข้า เดี๋ยวก็ออก พูดไปพูดมา พูดนี้พูดนั้น พูดครบทุกเสียงเลย ทำให้ทุกคนเข้าใจว่าเป็นวิญญาณเร่ร่อน อาจารย์ก็ได้บอกกล่าวกับพวกเธอแล้ว เรื่องต่างๆที่หนังสือหนังหาเขียนขึ้นไม่ใช่เขาเขียนผิด ถูกต้องหมด ถูกต้องเพื่อพวกเธอมีโอกาส โอกาสนี้คือโอกาสพัฒนาจิตวิญญาณ พัฒนาทั้งทางโลกและทางธรรม เพื่อพวกเราวิวัฒนาการ อาจารย์ยกตัวอย่าง สมมุติอาจารย์คุณไสยเก่งที่สุดบนโลกนี้ ทำไมไม่ควบคุมในเรื่องของสงครามเกิดขึ้นในที่ต่างๆ ทำไมไม่ควบคุมผู้ก่อความไม่สงบ ทำไมไม่นำความสงบร่มเย็นให้โลก ให้มนุษยชาติของเรา ถ้าท่านเหล่านั้นเก่งจริง การประชุมของสหประชาชาติ แล้วท่านเหล่านั้นส่งวิญญาณเร่ร่อน 10 วิญญาณเข้าไป หรือ 10 วิญญาณสูงเข้าไปพบ 10 คน ที่เป็นตัวแทนถาวรของสหประชาชาติ ตามใจของอาจารย์คุณไสย ยกมือตามใจของท่าน ตามคำสั่งของอาจารย์คุณไสยเลย ถ้าพูดถึงเรื่องของอาจารย์คุณไสยแล้ว ประเทศต่างๆบนโลกนี้ก็มีกันมาก แล้วทำไมอาจารย์คุณไสยเหล่านั้นไม่ทำให้ประเทศของเขาเองมั่งคั่งร่ำรวยไปเลย หรืออาจารย์คุณไสยท่านนั้นเป็นราชันของราชาบนโลกนี้เลย หรือเป็นราชาที่ประเทศของท่านเลย แต่ทำไม่ได้ ในทุกรูปแบบที่ต่างกัน อาจารย์แบ่งปันความรู้ให้พวกเธอ ในยุคสมัยนี้ อาจารย์ไม่อยากจะลบทิ้ง แต่อาจารย์ใช้วิธีการต่างๆเหล่านั้นให้กับพวกเธอ คนไหนที่ชอบเรียนรู้ตามวิธีการต่างๆเหล่านั้น พวกเธอก็ยังเรียนรู้ต่อไปได้ ที่อาจารย์พูดหมายถึงคนภายนอกวิชาพลังจักรวาลของพวกเรา หรือคนในวิชาพลังจักรวาล ถ้าพวกเธอชอบเรียนรู้ พวกเธอก็ยังเรียนรู้ได้เหมือนเดิม แต่จะทำอย่างไรเพื่อลบทิ้งทั้งหมด สิ่งที่เคยควบคุมพวกเราด้วยพลังจักรวาล อาจารย์เพียงสมมุติให้กับพวกเธอฟังในกรณีเช่นนั้น แล้วก็มีอาจารย์หลายคนพูดว่า ฉันฝึกอันนี้ ฉันฝึกอันนั้น ฝึกทำไมถูกจับ ฝึกทำไมติดคุก หายตัวได้ หายตัวได้ ทำไมถูกเขายิงตาย พวกเธออาจจะพูดถึงเรื่องคาถาอาคม บังคับคนอื่นได้ แล้วคาถาอาคมนั้นทำได้ไหม อาจารย์อธิบายเพิ่มอีกครั้ง ทุกสิ่งเหล่านั้นเป็นแค่วิธีการต่างๆ ที่พระเจ้าให้บทเรียนแก่พวกเรา บทเรียนเหล่านั้นพวกเราได้เรียนแล้ว และก้าวข้ามมาหมดแล้ว ถ้าพวกเราได้ก้าวข้ามมาแล้ว โอกาสของพวกเราก็ได้ผ่านพ้นหมดแล้ว ไม่สามารถรู้ได้ว่าเมื่อพวกเธอ อาจารย์ พวกเราได้เรียนสมองมนุษย์ ยุคก่อนประวัติศาสตร์ พวกเราก็อาจจะสามารถช่วยคลื่นความถี่ไม่ดีบนโลกนี้ เพราะพวกเราน้อมรับแสงออร่านอกจักรวาล นอกเหนือฟ้าดิน เมื่อพวกเรามีส่วนร่วมช่วยให้โลกของเรามีสติปัญญา มีความรู้แจ้งทั้งหมด นั่นคือบทเรียน ที่พวกเราเตรียมตัว พร้อมการค้นคว้าจากพวกเรา พวกเธอ จากนี้ถึงปลายเดือนเมษายน ฟังให้ดี จากนี้ไปเวทมนต์คาถา คุณไสยต่างๆ ถ้ามีอาจารย์เหล่านั้น ถ้ามีคลื่นความถี่เหล่านั้น ก็ถูกจัดการแก้ไขทั้งหมด เหมือนกับอาจารย์เคยได้อธิบายว่าพวกเราส่งพลังงานเข้าไปในสารพิษ แล้วสารพิษที่เจือปนก็สลายไป แล้วพวกเราสามารถดื่มกินน้ำนั้นได้ เชื้อโรคต่างๆที่เข้าไปจู่โจมร่างกายของพวกเรา พวกเราช่วยไวรัสมีพิษเหล่านั้น จัดการแก้ไขไวรัสมีพิษ พวกเราก็หายเจ็บหายป่วย แล้วไวรัสเหล่านั้นมีอันตรายต่อชีวิตของผู้เจ็บไข้ได้ป่วย และวันที่พวกเรามีโอกาสได้เรียน เพื่อพวกเราได้ทดลองกับเชื้อโรคที่มีพิษร้ายแรง ทำให้สังขารเจ็บป่วยหรือถึงตาย พวกเราก็จัดการแก้ไขด้วยคอร์สเรียนนี้เอง เพื่อดูผลสำเร็จในการปฏิบัติของพวกเธอจะเป็นอย่างไร เมื่อพวกเธอรู้วิธีใช้สมองมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ ฟังให้ดี ดังนั้นในประเด็นสิ่งเข้าแล้วออกจากสังขาร สิ่งเข้าออกไป เพื่อให้สองวิญญาณเข้าออก อาจารย์ก็จะได้กล่าวให้พวกเธอรู้สิ่งต่างๆเหล่านั้น พระเจ้าสร้างสิ่งเหล่านั้นขึ้น สร้างทำนองนั้นขึ้นมา เพื่อให้พวกเธอได้คิดว่าเป็นวิญญาณ A วิญญาณ B วิญญาณ C วิญญาณ D อาจารย์อ้างอิงตามวิญญาณเหล่านั้น เพื่อสอนให้พวกเธอ เพราะหนังสือหนังหาก่อนนี้ถึงปัจจุบันเป็นเช่นนั้น อาจารย์ก็อิงตามนั้น ปัจจุบันนี้อาจารย์เองก็ได้ใช้วิธีการเหล่านั้น เพื่อช่วยพวกเธอปรับปรุงใหม่ เพื่อพวกเรา พวกเธอปรับปรุงใหม่หมดแล้ว พวกเราก็ลบคลื่นความถี่นั้น และช่วยคลื่นความถี่นั้น กลับคืนเป็นคลื่นความถี่ดี เหมือนกับพวกเรา โดยที่อาจารย์ได้สอนให้พวกเธอในระดับ 13 บวกแล้ว วิญญาณเซลล์ วิญญาณประสาทในร่างกายของพวกเรานั้น พวกเราก็ควบคุมแล้ว เมื่อพืชผักอาหารทานเข้าไป วิญญาณเหล่านั้นมันก่อความวุ่นวายภายในร่างกายของพวกเรา พวกเราก็ช่วยมันมีพลังเหมือนกับวิญญาณเซลล์ วิญญาณประสาทในร่างกายของพวกเราแล้ว มันก็จะไม่ก่อโรคให้กับพวกเรา นั่นคือพวกเราทานอาหารมีสารพิษเจือปน คืออาหารเป็นพิษ ประเด็นนี้อาจารย์ได้อธิบายไปแล้ว เพื่อหลีกเลี่ยงการเสียเวลาเรียน อาจารย์จะไปอธิบายต่ออีก อาจารย์ต้องการสรุปคือ จากเดี๋ยวนี้เป็นต้นไป คอร์สเรียนนี้ หลังจบคอร์สเรียนนี้ การทดลองครั้งแรก คือวันที่ 19 เดือนเมษายน ปีคริสตศักราช 2004 พวกเธอจะได้เริ่มปฏิบัติกัน พวกเธอจะได้เห็นคุณสมบัติของมันในปลายเดือนเมษายน เอาล่ะ ให้คนอื่นถามต่อได้ หลังไมค์ ดังนั้นเมื่อเรียนจบคอร์สนี้ ผีสางก็คงหมดแน่ และเมื่อผีสางหมดก็สบายหน่อย จริงๆ เพราะคลื่นความถี่ไม่ดีของหลายท่านนั้น ต้องไปตามคลื่นความถี่ดีหมด ดังนั้นก็ทำอะไรไม่ได้อีก ถึงเวลานั้นอาจารย์คุณไสยต่างๆ คงหาอาชีพกันใหม่ ดังนั้นเรื่องเกี่ยวกับผู้ที่ไม่มีรูปร่างนั้นมันวุ่นวายมากเลย ฉะนั้นครั้งนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คงลบทิ้งหมดเลย เอาล่ะ คราวนี้ถึงรัสเซียถามแล้ว